วันนี้จะพามาดูนะหนองสมบูรณ์ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าหน้าป้ายครับ เข้ามาเราจะเห็นมังกรตัวใหญ่เห็นไหมครับตัวนี้ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ด้านหลังมังกรนะครับก็มีหนองขนาดใหญ่นะ มีเส้นทางในการวิ่งขนาดใหญ่นะครับ มีการแบ่งเลนจักรยานไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ และมีเส้นทางเดินริมหนองเลยนะครับ เป็นทางยาวเลยครับรอบหนองเลย ระหว่างเส้นทางวิ่งก็จะมีตั้งเครื่องออกกำลังกายให้เป็นระยะระยะตลอดเส้นทางเลยสะพานข้ามไปเกาะกลางนะครับ อันนี้บริเวณเกาะกลางหนองนะครับ ก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆนะ ระหว่างทางวิ่งเราจะเห็นกระรอกเกาะต้นไม้อย่างนี้นะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะ เห็นไหม มีทิวทัศน์สวยระหว่างวิ่งนะครับ มีสู่สุขภาพ อุทยานนครสวรรค์เทศบาลนครนครสวรรค์ อันนี้อยู่บริเวณท้ายหนองนะครับ ท้ายหนองแล้ว มีชมรมไทเก๊ก มีชมรมรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ มีสนามตะกร้อ มีสนามเปตอง สนามฟุตซอล บาส แบดมินตัน สเก็ตบอร์ดนะครับ มีให้เล่นด้วยครบครันเลย อันนี้อยู่บริเวณด้านหลังหนองนะ มีสนามเยอะมากนะครับ นี่ก็กายบริหารหวายตันกงนครสวรรค์นะครับ มีสะพานแขวนสำหรับมาถ่ายรูปก็ให้อาหารปลานะครับ บริเวณนี้ได้เลย จะเห็นวิวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มฉุกเฉินให้นะครับ ถ้าเกิดเจอคนหมดสติก็สามารถกดได้เลย เรียกเจ้าที่เข้ามารับโดยด่วนได้เลยนะครับ ร้านกาแฟพันไทยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ออกกำลังกายนะครับ ขอให้ออกกำลังกายดีที่สุดสุขภาพได้แข็งแรงแล้วก็มีแรงไปทำเงินนะครับ